ห้องครัวหลังนี้นะครับเขาทำห้องครัวเสมอกับตัวบ้าน ซึ่งระยะตัวบ้านของเขาเนี่ยประมาณ 8 เมตรนะครับ ดูจากสายตาขอใช้คำว่าประมาณแล้วกัน เพราะว่าผมจำระยะ dimension ที่เป๊ะๆไม่ได้นะครับ เตาแก๊สอันนี้ผมแนะนำนะครับ แนะนำเป็นกระจก tempered glass นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นกระจกธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ ในห้องครัวเนี้ยนะครับมีบางท่านถามมาว่าเรามีอะไรให้บ้างนะครับ เราตอบผ่านคลิปเลยว่าเรามีให้ทุกอย่างเลยนะครับ ทุกอย่างเลย ซิงก์ก็มีให้หน้าบานก็มีให้กระเบื้องมีให้หมด ยกเว้นสิ่งที่เราไม่มีให้ก็คือเตาแก๊ส hood ดูดควัน แต่ถ้าหลังไหนอยากใส่ตู้แขวนเรามีตู้แขวนให้ด้วยนะ สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์สอแสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษา 123 คลองหลวงคลอง 2 หลังนี้เลย
สำหรับคุณลูกค้าที่ใช้บริการกับบริษัทส.แสงทองการช่าง เรามีรับประกันหลังการขายให้ 1 ปีเต็ม ท่านสามารถ add ไลน์ติดต่อเข้ามา เราจะมีแอดมินคอยดูแลให้ครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดอยากแนะนำติชม สามารถติดต่อโดยตรงถึงผู้บริหาร โดยการกดปุ่มด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ เรามีพนักงานมากกว่า 100 คนที่คอยดูแลลูกค้าทุกท่านครับ และตรงนี้คือศูนย์อบรมพนักงาน เราจะมีวิทยากรมาคอยให้การอบรมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้บริการของเราออกมาดีที่สุดครับ เรามีตัวอย่างการต่อเติมบ้านเป็นวิดีโอมากกว่า 1,000 วิดีโอ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปดูตัวอย่างในการต่อเติมบ้านแบบที่ท่านสนใจได้เลยตอนนี้ครับ
คลิปที่แล้วนะครับ เราทำการถ่ายหลังคาหน้าบ้าน หลังคารอบบ้านไปแล้ว ประโยชน์การใช้สอยนะครับ แล้วก็วิธีการก่อสร้างเป็นยังไงอธิบายอย่างละเอียดอย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วนะครับ ส่วนตอนนี้ที่ติดค้างกันนะครับ ผมจะพาไปดูห้องครัวหลังบ้านนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาข้างในนะครับ ต้องบอกว่าตรงนี้เป็นประตูกระจกสไลด์นะครับ ซึ่งเป็นประตูที่ขนานกับตัวบ้านนะครับ แล้วก็มีมุ้งลวดด้วยนะครับเข้ามาข้างใน สามารถเอามุ้งลวดเนี่ยปิดได้เลยนะครับ ระบายอากาศด้วยนะครับ เข้ามาด้านในนี้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าห้องครัวเนี่ยขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับ ใหญ่จริงยาวจริงยาวถึงตรงนี้เลย ห้องครัวหลังนี้นะครับเขาทำห้องครัวเสมอกับตัวบ้าน ซึ่งระยะตัวบ้านของเขาเนี่ยประมาณ 8 เมตรนะครับ ดูจากสายตาขอใช้คำว่าประมาณแล้วกัน เพราะว่าผมจำระยะ dimension ที่เป๊ะๆไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์ครัวเจ้าของบ้านเลือกเคาน์เตอร์ครัวแบบทาวน์โฮมหลังมุม ซึ่งเป็นเคาน์เตอร์ครัวนะครับ ซึ่งเพิ่มความยาวนะครับขึ้นมาโดยการเพิ่มบานถังแก๊สขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็นบานถังแก๊สนะ ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีให้ก็แค่ บานคู่ 2 ชุด แล้วก็ลิ้นชัก 1 ชุดนะครับในแพ็กเกจของเรานะครับ อันนี้เจ้าของบ้านเพิ่มขึ้นมา เคาน์เตอร์จึงยาวขึ้น 60 เซนติเมตรนะครับ ในส่วนนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาก็เพิ่มเงินส่วนหนึ่ง ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่สอบถามกับทาง Project Planner ได้เลยนะครับ เคาน์เตอร์ครัวตรงนี้นะครับท่านเจ้าของบ้านบอกว่ากำลังพอดีเลยกำลังเหมาะสมเลยนะครับ มีเตาแก๊สตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นเตา 3 หัวด้วยคุณดูดินี่ เตา3หัวกดพร้อมกัน3อัน ไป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 ไฟไม่พอ1 2 3นะครับเป็นเตา3หัวนะครับก็คือปรุงอาหารแล้วก็อุ่นอาหารตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือข้างบนก็จะมีฮูดดูดอากาศด้วยนะครับตรงนี้นะครับเลือกยี่ห้อเลือกอะไรให้มันเป็นยี่ห้อเดียวกันนะครับไม่แนะนำว่าสมมุติว่าข้างบนฮูดดูดควันยี่ห้อเมก เตาแก๊สเฮฟเล่ไม่แนะนำแนะนำเป็นยี่ห้อเดียวกันมันจะได้สวยมันจะได้ matching กันนะครับ เตาแก๊สอันนี้ผมแนะนำนะครับแนะนำเป็นกระจก tempered glass นะครับเพราะว่าถ้าเป็นกระจกธรรมดาเนี่ยนะครับมันจะไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเดี๋ยวนี้ไม่นิยมใช้สแตนเลสแล้วนะนิยมให้ใช้เป็นกระจกสีดำแบบนี้เขียนว่า tempered glass ตรงนี้ได้เลยนี่ tempered glass เห็นไหม ประมาณนี้นะครับแล้วก็ hood ดูดควันนะครับผมแนะนำกำลังวัตต์ที่เยอะนิดนึงนะครับสมมุติว่าถ้าใครเป็นคนชอบประกอบอาหารนะครับแนะนำให้แรงดูดเยอะหน่อยนะครับไม่งั้นเนี่ยกลิ่นมันจะตลบอบอวนในห้องครัวคุณได้นะฮูดกับเตานะครับแนะนำให้ซื้อเป็นเซตนะครับทั้ง2ตัวเนี่ยให้ราคารวมกันนะครับ 12,000 บาทขึ้นไปนะครับ 12,000 บาทขึ้นไปราคานี้คุณจะได้สินค้าคุณภาพเกรดที่มันดีนิดนึงนะครับมันอาจจะไม่แพงจนเกินไปแต่ก็อยากให้ราคาเป็นราคา standard ขึ้นไปเพื่อคุณภาพของครัวของคุณนะครับประมาณนี้แล้วกันในห้องครัวนี้นะครับมีบางท่านถามมาว่าเรามีอะไรให้บ้างนะครับเราตอบผ่านคลิปเลยว่าเรามีให้ทุกอย่างเลยนะครับทุกอย่างเลยซิงก์ก็มีให้หน้าบานก็มีให้กระเบื้องมีให้หมดยกเว้นสิ่งที่เราไม่มีให้ก็คือเตาแก๊สฮูดดูดควัน แต่ถ้าหลังไหนอยากใส่ตู้แขวนเรามีตู้แขวนให้ด้วยนะครับดังนั้นตรงนี้เรามีให้คุณหมดเลยนะครับโอเคเนาะหลังนี้นะครับ ลงเสาเข็มเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับซึ่งท่านเจ้าของบ้านบอกว่า โครงการเขาแจ้งมาว่าเขาลงเข็มหลังบ้านให้แล้วแต่ดูไปดูมานะครับมันทรุดนะครับเจ้าของบ้านก็เลยบอกว่าแต่ลองสกัดพื้นดูซิว่าเป็นยังไงสุดท้ายแล้ว ไม่แน่ใจว่ามีเข็มหรือเปล่าก็เลยลงไปดีกว่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันถามว่าการลงเนี่ยนะครับถ้าเรา ทำห้องครัวประมาณนี้แล้วเคาน์เตอร์ประมาณนี้แล้วโซนตรงนี้มันมีพื้นที่ใช้สอยเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้มีอะไรมาวางมีอะไรมากดทับเยอะเนี่ยก็สามารถลงไปเสาเข็มหกเหลี่ยมได้นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ พื้นที่ตรงนี้เป็นโซนของห้องครัวนะครับถ้าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าอยากจะแบ่งจอยเลยนะครับสามารถกั้นประตูกระจกสไลด์ตรงนี้ได้นะครับ1บาน กั้นได้เลย1บานนะครับ นะแต่ในกรณีถ้าอยากให้ควบรวมกันไปเลยนะครับตรงนี้ก็สามารถวางตู้เย็นตรงนี้วางเครื่องซักผ้าได้และส่วนมุมนี้นะครับสามารถวางโต๊ะอาหารได้เลยนะครับนั่งได้อย่างน้อยคือ4คนเลยนะ4ท่านเลยนะครับสามารถวางโต๊ะอาหารได้เลยนะครับ ผมยังดีไซน์ได้อีกนะตรงนี้เป็นกระจกใช่ไหมครับเปิดกระจกเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราสามารถ นะครับสกัดข้างล่างออกนะครับทุบเป็นประตูกระจกสไลด์บานใหญ่ ขยายตัวบ้านให้ออกมาตรงนี้ได้อีกนะครับซึ่งตรงนี้เราทำเนี่ยดูผนังเราทำสิคุณเราปูกระเบื้องให้ใหม่นะเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของตัวบ้านเลยกระเบื้องที่ผนังที่เราปูดูความเรียบร้อยเลยนะครับ ดูความเรียบร้อยนะครับดูผลงานได้เลยนะครับเรียบร้อยนะครับไม่มี นะครับไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีการเบี้ยวนะครับหรือไม่มีการที่ยาแนวจะปิ้นออกมาเลยนะครับเรียบร้อยจริงกระเบื้องที่เราใช้ทั้งหมดนะครับลูกค้าสามารถซื้อได้นะครับที่โฮมโปรเลือกได้เลยเลือกนะครับถ่ายรูปส่งมาให้เราแล้วก็เราก็จะไปซื้อให้ไปขนให้นะครับตามลายที่คุณชอบนะครับอย่างหลังนี้เรียนให้ทราบตามตรงว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ย แจ้งกับผมว่าเอากระเบื้องลายไหนก็ได้ตามใจคุณสาโรจน์เลยทีนี้ผมก็เลยถาม เขาเรียกว่าอะไรถามความต้องการคร่าวๆว่าท่านเจ้าของบ้านเนี่ยอยากได้แบบไหนเจ้าของบ้านบอกว่าอยากได้พื้นที่เป็นลายไม้เคาน์เตอร์สีดำผนังสีขาวนี่เลยครับจัดให้เลยกระเบื้องลายไม้นะครับด้วยกระเบื้องสีนี้เนี่ยมันไม่สว่างจนเกินไปแล้วก็ไม่มืดจนเกินไปนะครับสีเป็นกลางๆนะครับบวกกับกระเบื้องนะครับ top เคาน์เตอร์เนี่ยรวมถึงขาเคาน์เตอร์เนี่ยเป็น กระเบื้องแกรนิโต้ดำเงาซึ่งมีความแข็งแรงมากๆเป็นกระเบื้องแกรนิโต้พอร์ตเลนนะครับเป็นเนื้อพอร์ตเลนเนื้อพอร์ตเลนคือเนื้อที่ผสมแร่หินต่างๆนะครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงนะครับตรงนี้สามารถเอาครกมาตำได้เลยนะครับครกมาตำได้เลยตำส้มตำตำพริกตำอะไรได้เลยครกหินวางเอาผ้าวางก่อนนะอย่าเอาครกหินวางโดยตรงเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับก็ประมาณนี้ละกันเนาะ อ่ะตรงนี้นะครับแข็งแรงนะครับเลือกกระเบื้องได้เลยด้วยตัวเองถ้าเลือกไม่ได้เรามี project planner แนะนำให้ลองบอก scope คร่าวๆมาว่าอยากได้ประมาณไหนผมแนะนำอย่างนี้ละกันเวลาคุณเลือกนะครับ สีในห้องครัวหรือสีกระเบื้องเนี่ยพยายามเลือกให้ไม่เกิน2สีถ้าเป็นสีที่3ก็อยากจะให้เป็นสีที่ มันเด่นสีใดสีหนึ่งขึ้นมาอย่างยกตัวอย่างอย่างห้องนี้นะครับด้วยคอนเซปต์ของเจ้าของบ้านอยากได้เป็นกระเบื้องลายไม้นะครับแล้วก็ผนังขาวผมก็เลยแนะนำว่าอย่างนั้นเอาเคาน์เตอร์ดำไหมถ้าเอาเคาน์เตอร์หินอ่อนสีขาวเนี่ยจะดูมันจะจืดไปหมดเลยนะครับดังนั้นเอาเคาน์เตอร์ดำเอาเคาน์เตอร์ให้เด่น นะครับชูกระเบื้องลายไม้นะครับกระเบื้องพื้นลายไม้แล้วก็กระเบื้องผนังเนี่ยเอาแบบเป็นสีขาวเรียบๆไม่ต้องฉูดฉาดแต่เราจะมีตัดด้วยเป็นลายอิฐนะครับมันก็จะเกิดความสวยงามนะครับก็ประมาณนี้เนาะอ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูใต้ซิงค์นะครับใต้ซิงค์นะครับเราปูกระเบื้องให้หมดเลยท่านผู้ชมดูได้เลยครับปูกระเบื้องให้หมดเลยนี่นะครับ นะครับตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนของเก็บรายละเอียดเนาะ นี่เราก็ปูกระเบื้องให้นะครับใส่ช่องใส่เขาเรียกว่าถังแก๊สนะครับปูกระเบื้องให้หมดเลย นะครับใต้เตาแก๊สนะครับเราก็มีนะครับปูกระเบื้องให้หมดเลยเช่นกัน นะครับโอเค ปลั๊กไฟฝังผนังนะครับนี่เลยแล้วก็ก๊อกน้ำก็ฝังผนังท่อน้ำนะครับก็ประมาณนี้นะครับข้างบนเราใส่เป็นช่องแสง2ช่องนะครับ1ช่องตรงนี้แล้วก็อีก1ช่องตรงนู้นนะครับ สวยงามนะครับ โอเคเนาะก็ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากต่อเติมกับทางส.แสงทองการช่างนะครับก็ add ไลน์มาได้เลยที่ใต้คลิปนะครับตอนนี้นะครับเรามีรายการใหม่แล้วนะชื่อรายการมือใหม่เข้าใจบ้านนะครับออกอากาศทุกวันอาทิตย์ 8 โมงเช้าถ้าใครไม่อยากพลาดนะครับกด Subscribe และกดกระดิ่งไว้ได้เลยรายการนั้นดีมากๆนะครับเป็นรายการที่ได้รับการตัดต่อมาแล้วก็เราได้อธิบายโดยที่เราไม่ได้โฆษณาแฝงสิ่งใดเลยเราไม่ได้ขายของเราเลยเราอยากให้ความรู้แบบเต็มๆเลยนะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ไปกันก่อนอย่าลืม add ไลน์มาสอบถามแล้วกัน ID ไลน์อยู่ใต้คลิปไปแล้วสวัสดีครับ